กวนตีนขมับแม่ง
รีวิวของเล่นใหม่อีกแล้วครับ ไอ้ GoPro Max เนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่อะเวลาติดหมวกกันน็อกหรือเวลาอะไรอย่างเงี้ยเดินถือถ่ายก็ต้องระวังเลนส์ข้างหลังมันไปขูดขีดอย่างเงี้ยครับโดยที่ว่ามีเลนส์2ตัวแล้วเลนส์มันนูนออกมาเยอะมันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ก็เลยต้องตัวนี้ออกมาเสริมครับเพื่อให้อุปกรณ์มันครบถ้วนเนาะเวลาทำงานก็ง่ายขึ้น ไม่แน่ใจว่าคนที่ซื้อล็อตแรกๆแถมหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะก็แต่ว่าของผมซื้อ ตัวนี้มันมีแถมมา มาดูเลยครับ แกะกล่อง ชวบ อ๋อประกันศูนย์ไทยครับ ของเมนสตาแกรมครับ ประมาณนี้ มาดูกันครับ นี่น่าจะลอยน้ำได้นะมันเป็นเบาๆกลวงๆข้างในครับเนี่ยแล้วก็กล้องติดตรงนี้เดินถือถ่ายเนาะ แล้วก็มีอะไรอ๋อพวก อ๋อนี่คลิปหนีบครับ สำหรับคนที่แบบจะหนีบเล่นกีตาร์โชว์อะไรอย่างเงี้ย กีตาร์ไม่เป็นรอยครับเพราะตรงนี้มันเป็นยางนี่ครับเพิ่งมารู้ว่าตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะเนี่ย นึกว่าจะหนีบได้อย่างเดียวไม่ใช่นะครับ เฮ้ยแถมแบต2ก้อนเลยวะเนี่ย15,900โคตรคุ้มอ่ะ ไม่ต้องไปซื้อแบตเพิ่ม อันนี้ก็สาย USB-C ครับใช้ชาร์จใช้เชื่อมต่อกับ PC ครับ นี่ก็ เอาไว้ติดกับตัวหมวกกันน็อกเนาะ นี่ก็ตัวสกรูยึด อันนี้แบบติดกับวัตถุผิวโค้งครับอันนี้ก็ตัวสำรองอีกตัวหนึ่ง ดีดีดีแถมเยอะดีแล้วก็นี่ครับตัวกล้อง หอมกลิ่นเทคโนโลยี แถมเมมมาด้วยอ่ะเมม32 จิกเนาะ มันก็ใช้ได้อยู่ คู่มือครับ สติ๊กเกอร์ครับ หมดแล้ว มีอีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องนี้ค่อนข้างสำคัญนะถ้าเกิดคนที่จะซื้อ GoPro 9 เนี่ยมาเพื่อแบบอยากจะใช้งานไมค์นอกก็คือห้ามอัปเดตเฟิร์มแวร์เด็ดขาดคือแกะกล่องไปไงก็ใช้ไปอย่างนั้นเลยเพราะว่าเฟิร์มแวร์ตัวเก่าเนี่ยที่ยังไม่อัปเดตเนี่ยมันจะยังอนุญาตให้ใช้ไมค์นอกได้อยู่คนที่อัปเดตไปแล้วเนี่ยก็คือคุณต้องซื้อ Media Mod เพิ่มอีก
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
ราคาก็ประมาณ 2,900 หรือ 3,000 กว่าๆนี่แหละมั้งฮะซึ่งมันก็ใหญ่ไปอีกอ่ะเข้าใจไหมพอคุณซื้อมาแล้วใส่ Media Mod เข้าไปอ่ะ GoPro 9 เนี่ยมันก็ใหญ่อยู่แล้วนะถ้าเทียบรุ่นเก่าๆอ่ะถ้าคุณไปใส่ Media Mod เข้าไปอีกโอ้โหมันเทอะทะแล้วอีกอย่างหนึ่งไอตัว Media Mod อ่ะรูเสียบไมค์อ่ะมันจะอยู่แบบมันจะอยู่ตรงแถวๆตรงเนี้ย สำหรับคนที่แบบจะติดกับหมวกกันน็อกจะมีปัญหาอะไรครับเพราะว่าตัวเสียบไมค์อ่ะอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะชิดหมวกกันน็อกอย่างนี้เข้าใจป่ะช่องว่างระหว่างกล้องกับหมวกกันน็อกมันก็ มันจะแคบไง แล้วคุณจะเสียบสายแยกยังไง ถ้าคุณติด Media Mod ถูกไหมเนี่ยครับผมก็เลยคิดว่าจะไม่อัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วก็จะใช้อย่างนี้ไป จนกว่าเขาจะออกเฟิร์มแวร์ ที่สามารถรองรับการใช้งานไมค์นอกโดยไม่ต้องต่อ Media Mod ได้ นั่นแหละครับ ผมถึงจะอัปเดตเฟิร์มแวร์สำหรับคนที่ซื้อเครื่องใหม่ที่ยังไม่ได้อัปเดตเฟิร์มแวร์เนี่ยก็จะมีความแตกต่างจากตัวที่อัปเดตเฟิร์มแวร์เป็นเฟิร์มแวร์ปัจจุบันนะ ก็คือไม่มีไอ โหมด Horizon Leveling ซึ่งผมว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ ก็ตัวนี้ก็เดี๋ยว คืออยากต้องการใช้ไมค์นอก ไอ้ GoPro Max มันก็ทะลึ่งลงเฟิร์มแวร์ไม่ให้ใช้ไมค์นอกอีกเซ็งมาก ก็เลยต้องมีตัวนี้ครับ มันกักเก่งจริงๆใน GoPro เนี่ย ต่อไปครับก็มีอุปกรณ์เสริมที่ค่อนข้างจำเป็นเนาะสำหรับสาย motovlog มันคือฝาปิดแบตเตอรี่ครับ ข้อดีของไอ้ตัวนี้ก็คือว่านี่เห็นไหมมันจะเว้นช่องตรงนี้ให้เราเสียบไอ้ตัว USB-C เพื่อจะแปลงเป็นการต่อไมค์นอกได้ครับเห็นปะมันไม่มีรูให้เราเสียบสาย USB-C ได้นะเห็นไหมเดิมๆมาเห็นปะ ก็เลยต้องซื้อตัวนี้มา เพื่อที่จะ สามารถต่อไมค์นอกได้เนาะก็ประมาณนี้ครับ ค่อนข้างจำเป็นนะ สามารถที่จะแบบต่อ power bank ไปด้วย ถ่ายไปด้วยได้ ก็สามารถอัดคลิปได้ยาวขึ้น ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็นี่ครับ ด้วยความที่ไม่รู้ ว่าชุด bundle มันแถมแบตมา 2 ลูก ข้อเสียของโลกมือลั่น มีแบตเยอะๆไว้ก่อนก็ดีดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่ก็แถมแบตเทียบมาอีก2ลูก ไอ้ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือ เนี่ยครับมันมีไฟสัญญาณบอกเวลาเราเสียบชาร์จเต็มแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีฝาปิด แล้วก็มีตรงฝาเนี่ยสามารถเก็บ memory ได้เห็นไหม มันทำกระทัดรัดอะของ Telesin เหมือนเดิมครับ เจ้านี้มัน ออกแบบดีนะ ชอบเลย เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างระหว่างแบตสำเนากับแบตแท้ของ GoPro นะ ขวามือของผมเนี่ยคือตัวแบตแท้ ซ้ายมือเนี่ยคือแบตเทียบ มาดูมิลลิแอมดีกว่าว่ามันเท่ากันไหม แบตเทียบเนี่ยกำลังไฟเยอะกว่าแบตแท้อยู่ประมาณ 30 มิลลิแอมเห็นไหมของแท้นี่ 1,720 มิลลิแอม แต่ว่าของเทียบเนี่ย 1,750 แล้วก็ตัวต่อไปครับที่จำเป็นเลยนี่ อย่าลืมนะครับว่าห้ามอัปเดตเด็ดขาด ถ้าอัปเดตเฟิร์มแวร์เมื่อไหร่ไอตัวนี้ซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้เลยนะ ต้องรอให้เขาออกเฟิร์มแวร์มาแก้เลยนะครับ แล้วทีนี้ไม่รู้เขาจะออกเมื่อไหร่เนี่ยเลยครับ ดังนั้น ใครที่ได้ GoPro 9 มาห้ามอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ ตัวแปลงไมค์ให้ GoPro สามารถใช้ไมค์นอกได้ แล้วเวลาเราต่อไมค์นอกแล้วก็อย่างนี้ครับ มันต้องใช้ตัวแปลงตัวนี้ เราก็ต้องเสียบไว้อย่างเงี้ย แล้วก็ติดหมวกกันน็อก ประมาณนี้ครับ เปิดเครื่องครับ อย่างลั่น ก็มีภาษาอังกฤษ มีอังกฤษ มีฝรั่งเศส มีดัตช์ มีอิตาลี มีสเปน มีจีนครับ มีญี่ปุ่น มีเกาหลี โปรตุเกส รัสเซีย สเวนกา นี่ประเทศอะไรวะ ช่างมันเถอะ ไม่มีไทยครับ GPS ก็เปิดไปครับ อันนี้แล้วมันให้เรา อันนี้มันให้เราเชื่อมต่อกับมือถือครับ เป็นการ add อุปกรณ์เพิ่มเข้าไปในแอปในมือถือเนาะ เวลาใช้งาน เวลาเรียกข้อมูลอะผ่านมือถือมันก็จะได้ทำได้อย่างสะดวก ไม่ต้องถอดเมมประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวผมค่อยไป set up อีกทีแล้วกัน เพราะว่ามือถือผมใช้ถ่ายอยู่ แล้วก็เลือกเวโซนเวลาเป็น 24 ชั่วโมงนะครับ มันจะได้ดูง่ายเนาะ แล้วก็ตั้งเวลาเลยครับ ตอนนี้ 59 แล้ว แล้วก็โอเคไปครับ ปั๊บ แค่นั้นเองครับ ก็ได้ใช้งานได้เลย อ๋อ นี่ยังไม่ได้ใส่เมม ประมาณนี้ครับ